พาหลานมาตัดผมมาพ้อช่างเป็นเซียนเลขพอดีแหมพี่น้อง เอฟ ซี ช่างก็เป็นเซียนเลขก็เลยได้โอกาสแอด สิ ถาม ตัวเลขแนวทางวันที่สิบหกนี่นำช่าง ได้ยินกิตติศัพท์ของช่างเพิ่นนี่เลขเพิ่นนี่เข้าทุกงวดว่าซั่นว่า มื้อนี้วันที่สิบหกนี่เพิ่นได้แนวทางตัวใดก็มาฟังแนวทางจากช่างนำกันเนาะค่ะ เป็นจังไดตัวเลขเฮา
เลขมันก็มีอยู่ เขียนไว้อยู่อยู่เปียก
โอ้
คืออะไรเป็น
เดี๋ยวไปกระจกทั้งนั้นมีแต่แต่
<laughs> ตัวสาว
<laughs> มีแต่แต่อัน แนวตรวจหวยเอามาเก่งเลขแม่นบ่ช่าง
มันเก่งเลข
โอ้ เก่งถืกทุกงวดบ่ช่าง
ถือเรื่องมันของเลขหลายคู่
มันเป็นเลขหลายคูณบ่ ไม่หลายคู่ก็ว่าแต่มันถูกมันก็โอเคอยู่ดิ มีจักคู่
เก้า
เออได้เลขตัวใดก่อน
เนาะ
ได้เลขไหมเลขไหม
เลขนะ
ได้เลขตัวใด
<laughs> ลูกสาวช่างก็มาถามเลขนำช่าง <laughs>
ถามแล้ว
ของ
เนี่ย
ช่างเป็นเซียนเลขติ
ฮะ
เขียนไว้อยู่เนี่ย
นั่น เขียนไว้อยู่แบบว่าสั่น โอ้ย สิบ่แบบนะ ได้ป่ะนี่ นี่บ่
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันมาแอบเบิ่งนำกันเรียกช่าง ตัดผม
นี่ นี่บนนี่ล่าง
ยูทูบเบอร์
นี่บนนี่ล่าง
โอ้
มันมีเก้าคู่นะ
มีเก่าคู่แคบเอา
อืม
บนตั้งหากล่างตั้งหาก
อืม เออ นี่บน นี่ล่างมันมันได้หนึ่งได้สี่ได้ได้หก แบบนั้นได้ ศูนย์สองเจ็ดนี่
จับด้วยกันบ่บัดนี้
นี่จับใส่กันจับใส่แล้ว
จับแล้ว
โอ
จับ้คู่แล้วแล้วแต่สิถือคู่ใดบัดนี้
อืม
ผู้ใดได้มักหนึ่งก็เอาหนึ่งข้างหน้านี่แม่นบ่ผู้ใดได้มักสี่ก็เล่นสี่สี่หยังข้างหลัง ผู้ใดมักหกก็หก
โอ้มันมันสิมีอยู่สามหลักมีเลขอยู่สาม
นี่นี่บน
แม่น
หลัก
อืมบนบนก็มีสามหลักคือกัน
คันมันมาหกก็เล่นหกหกศูนย์หกสองหกสามหกเจ็ดไปโลดค่ะเนาะ
เอา
มีส่ำนี้ล่ะ
ได้กลับบ่บัดนี้
เพราะมันออกจากกราฟนะว่าหัน
วังหันออกตัวกลับ
เออ
กลับก็ได้อันนี้ไปเล่นเน้นก็เล่นเน้นเนี่ย
มันเป็น มันเป็นเก้าเก้าศูนย์
โอ
อ่ามันเป็นมีมันมีหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์บ่กับ
้
กับแปด กับเก้าแปดว่า
อืม
มันก็เลยเป็นตัวกลับ
อันนี้แม่นหยังสันพ่อ
อันนี้บนนี่คน
โอ้อันนี้บน
อ่ะด้วย
อันนี้ล่าง
ติดกันผมมา
หือล่างบ่ล่างกับอยู่ข้างล่าง
เขา เขาทุกงวดแม่นบ่เดี๋ยวให้ YouTube เอาก่อน
เอาทุกงวด
YouTube สิเอาก่อน ยูทูบเบอร์สิเอาก่อนเด้อ
เอาทุกงวดต้องหันต้องหันบนกับเขาบนกับเขาคือกัน
บนบนกับเขาล่างกับเขา
อ่า
บนนี่เขาเป็นตัวกราฟให้ตัวตรง
ตัวตรงว่าหัน
บน
เออ
แต่ว่าล่างเป็นตัวกลับ
ส่วนมากมันสิเขาทั้งบนทั้งล่างอ่ะแต่ว่ามันเขาซื้อลักล็อกลักก็ได้เลย
เด้ งวดก่อนพ่อ งวดก่อนอยู่หน้าใด
ยังไม่ได้เขาจีเขาหรอก
ไว้งวดก่อนเขาสีก็แล้ว
เออ
อันนี้
บาดนี้
เขียนให้เขา
เป็นสร้างนี่ก็สิได้ยินตัวเลขมาจากผู้นั้นผู้นี้เลขมองไอ้
นี่นะแคบเอานี่
เพิ่นดังๆนี่เด้ท่านได้ยินแล้วไป
แคบเอา
อันเพิ่นถือสุงวดสุงวดนี่ได้ยินน้ำเพิ่นไปสร้าง
แคบเอาว่ะ
ได้ยินแล้วแต่ว่ามัน
อันอันนี้บน
จักสิแม่นบ่แม่นซั่นดอก
อันนี้ล่าง
เพิ่นสิตัวว่าตัวแล้วเพิ่นมาตัดผมเนาะมันก็เว้าให้ฟัง
เพิ่นมาเพิ่นมาตัดผมเพิ่น
มันเว้าให้ฟัง
โอ
โอ้ย้เดี๋ยวสิ
โตได้ละสร้าง
ศูนย์หนึ่งกับสิบเอ็ด
สองคู่เท่านี้
สองคู่
เลขมองเงินเพิ่นเคยถือเคยได้สุงวดนี่แหละติ
อือดูปูบัดโพเนี่ย
โอ้ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมาตัดผมน้ำสร้างเพิ่นเบ้าให้สร้างฟังว่าซั่นสร้างเราก็ว่าสิเพิ่นสิตัวอยู่บ่ว่าซั่นเพิ่นก็ซื้อแล้วแม่นบ่สร้าง
ซื้อแล้วที่คนนี้มามันก็ซื้อแล้ว
สร้างก็เอาไปอัดไว้แล้ว
ซื้อไว้เลยเด้
<laughs> โอ้เปล่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยสร้างก็ไปอัดไว้แล้ว มันสิอั้นสร้างย่านมันอั้นว่าซั่นย่านเขาจ่ายครึ่งเดียวว่าซั่น
ติดตามเลยเด้
อันอันนี้บนหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ยหนึ่งแล้วก็เจ็ดแล้วก็
ตัวใดแน่ก็สร้างเว้าย้ำให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาฟังอีกแหน่
เห็นบ่
เลขอันนั้นบ่
วันนี้ล่าง
แม่น
นี่หลักศูนย์หลักสองหลักเจ็ดเป็น
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์
กับสิบเอ็ด
ศูนย์หนึ่งกับสิบเอ็ดเพิ่นถือสูงวดแม่นบ่สร้าง
อีกงวด
นี่ล่าง
แล้วงวดนี้เพิ่นว่าจะให้งวดสุดท้ายจ้ะ
มัน งวดนี้เพิ่นสิให้งวดสุดท้ายห่วย
ครูว่ากันเลย
ให้งวดสุดท้ายมัน
พี่ออมน้องแต่พี่ออม
สิแม่นอยู่
เพิ่นว่าว่า
เว้านำความเพิ่นว่า
เออเอาพวกเพิ่นว่า
ซื้อเบิ่งค่ามันถูกที่สร้าง
อืม มันจะเข้าทุกงวดอยู่นะแต่ว่ามันจะจั่งใดเถอะ
ตามที่เฮ็ดมาเกียงมานี่เลขเจ้าของก็เข้าทุกงวดติ
เข้าทุกงวด แต่ว่ามันซื้อบ่ได้ มีแต่อัน
ห้วยคันเกียงไว้แต่ป่านนี้เฮาก็ฟ้าวซื้อไว้โลดแหล้ว
ซื้อบัดยามมัน คือกันนั่นเขาก็อั้นไว้อีกเด้
เมื่อถ้าฟังอันเลขผู้อื่นมาใส่เลขเจ้าของนำอยู่บ่
บ่ได้ฟังล่ะแต่ว่าไปซื้อมาแล้วบัดนี้เขาก็ เลขอั้นมาเขาก็มาถอนนำเด้
ซื้อแล้วเขาก็มาคืน
คืนที่เขา
อืม
ว่าครึ่งเดียวเด้อเพราะว่า ก็เลยบ่ได้เลย
เฮาซื้อนี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลย
เป็นบนกับล่างน่ะอยู่นำกันนี่มันเกี่ยวมันกัน ส่วนมาก เลขล่างน่ะมันสิออก
ส่วนมาก
ออกทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าบนเป็นแต่บนไหม
โอ้ บนนี่สิเป็นบนอย่างเดียวสิบ่เป็นล่างแต่ว่าล่างนี่สิเป็นบนนำล่างนำ
อืม อืม ทั้งเที่ยมันสิ เป็นทั้งบนทั้งล่างสิ อยู่นำกัน
อืม
แต่ว่าบนกับเข้าคือกัน เข้าแต่ว่า มันบ่เข้าล่างนำเต้บน
อืม <laughs> บ่เข้าก็สร้างมันแล้วแต่ว่ามันเข้ามันก็บนเป็นบนล่างเป็นล่างอยู่แล้วเนาะ
อืมก็
คันตัวใดมันตรงกันกับล่างเฮาก็เลือกเอาตัวนั้นมันก็สิบ่หลายตัวมันก็สิน้อยตัวลงนี่ล่ะแม่นบ่
อืม มันสูงลงว่ะ
เซียนเก่งเลข ช่างตัดผมก็เป็นเซียนเก่งเลข
โอ้ยบางหันมาเก่าเด้มาเก่าแล้ว
อืม
เก่าแล้ว
งวดนี้มันมาหยังงวดนี้
วันนี้มาสอง
งวดเนี่ย
มาสองจักสิสองยัง
งวดนี้มาสองติ มันสิเอาหยังใส่สองสองตัวเดียวนี่บ่เทั้งบนทั้งล่าง
อืม สอง
ทั้งบนทั้งล่างเลยติ
อืม อืมมันสิมาว่างั้นสองว่าสองแหละเก่งไว้
แต่ว่าเลขบ้านโพนี่ได้มาแล้วสองคู่
อืมหนึ่งหนึ่งกับสิมาคือกัน
หนึ่งกับสิมาคือกัน
อืม เพราะว่าซื้อสองหนึ่งไว้ ซื้อไว้แล้ว
เลขสร้างเข้ากันบ่สันกับเลขไอ้บ้าน
เข้าเด้เข้าสุ
ฮะ
เข้าสิบเด้
เข้าสิบ
เออสิบกับสิบเอ็ดบนเป็นสิบเอ็ดเลยเลขบนได้สิบเอ็ด
โอ้เข้ากันกับเลขบ้านโพพอดีตีเลขสร้าง
อืมเจ็ดกับเขาสิบกับเขาบนก็ไม่สิบเพื่อน
อืมคันมันเข้ากันกับของเพิ่นตัวนี้เฮากันเล่นตัวนี้แล้ว เน้นมันตัวนี้แล้ว แม่นบ่สัน
อืมอืมตัวนี้แหละ
นี่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยแนวทางจากช่างตัดผมเพิ่นก็เว้าให้ฟังแล้วเนาะค่ะ ถ้ามักก็จังค่อยจัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ ทางช่องเฮาก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ค่ะนี่คือแนวทางตัวเลขของช่างตัดผมเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นช่างคำนวณเลขมาโดนเนาะค่ะ แอดก็บ่มีโอกาสได้มาตามตัวเลขนำเพิ่นจักเที่ยเพิ่งมีโอกาสได้พาหลานมาตัดผมก็เลยได้ถามเพิ่นเนาะค่ะแอดก็ได้ยินกิตติศัพท์เพิ่นมาโดนแล้วล่ะค่ะ เลขเพิ่นก็เข้าก็ถูกมาตลอดเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ได้เลขบ้านโพพร้อมเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ฟ้าวเด้อค่ะ เลขบ้านโพเพิ่นมาตัดผมเพิ่นเว้าให้ช่างฟังว่าเลขบ้านโพได้มาแล้วศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งนี่เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ฟ้าวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้เด้อค่ะ ก่อนสิบ่มีขายค่ะ ผู้ใดก็จ้องถ่าเลขบ้านโพเนาะค่ะ มาแล้วเด้อค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคดีในวันที่สิบหกนี้กันสุคนเด้อค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้ก่อน สวัสดีค่ะ